Eeds channel สวัสดีค่ะ ทุเรียนชะนีไข่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อีแดงค่ะ อีจากช่อง Eeds channel เหมือนเดิม คนเดิมเสียงเดิมนะคะ วันนี้กลับบ้านแม่ค่ะ แล้วเห็นอะไรไหมคะ ทุเรียนชะนีไข่อีกแล้วค่ะ วันนี้ได้ทั้งสุกและแม่ตัดอ่อนมาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าพายุเข้าค่ะ ฝนตกแล้วก็กิ่งหักนะคะ ก็เลยทุเรียนอ่อนวันนี้ค่ะ เนื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งแต่มีนี้ยังไม่ค่ายก่อนนะ
ก็เลยจะนำมาทอดเพื่อที่จะทานเองกันในบ้านก่อนนะคะ
ใกล้นะแต่ไม่ได้อยู่เรือน
นี่ค่ะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้แม่ทอดนะคะ และกินอย่างไรให้แม่บ่น ด้วยอีทกินทั้งทุเรียนสดและทุเรียนทอดวันนี้เยอะมาก แม่บ่นเลยนะคะ แม่บอกว่าแม่ไม่ได้เสียดายของนะ แต่ด้วยว่าเราอายุเยอะแล้ว กินทั้งทุเรียนสด กินทั้งทุเรียนทอด แม่กลัวทั้งความดันทั้งไขมัน อะไรก็แล้วแต่เบาหวานจะตามมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย โดนบ่นใหญ่เลยค่ะ แล้วเมื่อกี้น้าสะใภ้ก็มานะคะน้าสะใภ้ก็ถามว่าวันปีนี้มีทุเรียนทอดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าคนทอดพร้อมอุปกรณ์พร้อมน้ำมันพร้อมอะไรก็พร้อมทุกอย่าง ขาดแต่ทุเรียนค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ทุเรียนน้อยมากเลยนะคะ เราก็พูดกันนะน้าสะใภ้ไป แม่ก็บ่นไป มันจะกินอะไรนักหนาไม่หยุดไม่หย่อนเลย ระวังหน่อย นี่ค่ะ เสร็จจากทุเรียนทอด เราก็มาทุเรียนสดก่อนนะคะ หมอนทองก้านยาวอะไรยังไม่ออกนะคะ ในสวนยังคือไปแล้วค่ะ เพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะของอร่อยจากสวนบ้านเราเลยค่ะ เห็นไหมคะ กรอบนอก นุ่มใน ที่สำคัญเห็นไหมคะ เนื้อไม่เปียกไม่ติดมือเลยค่ะ แล้วก็เม็ดร่อนมากเลยล่ะค่ะ ทั้งลีบทั้งร่อนเลยค่ะ นี่ค่ะเสน่ห์ทุเรียนชะนีไข่ของสวนที่บ้านนะคะ เป็นอะไรที่ลูกค้าจองกันมาก และแม่ขายถูกมากค่ะ แม่ขายกิโลละ100เดียวเท่านั้นนะคะ เพราะแม่บอกว่าคนที่มาซื้อทั้งหลายทั้งหมดนะคะ เป็นลูกค้าเก่าของแม่หมดเลย แม่ไม่สามารถที่จะขายแพงได้ คลิปนี้นำมาฝากจากบ้านสวนแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ เกือบลืมค่ะทุกคน ที่บ้านจำหน่ายทั้งทุเรียนทอดและทุเรียนกวนนะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ สั่งจองได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ